ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ เมื่อวานนี้ทีมช่างนะคะก็ได้ทำการ ย้ายนะคะเขาเรียกว่าที่เก็บสมบัตินะคะมาไว้ตรงมุมตรงนี้นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เรามีที่เก็บสมบัติใหม่แล้วนะคะทุกคน นี่ สบายเลยตอนเนี้ย นะ ก็คือ แล้วน้องหมาก็เข้าไม่ได้ด้วยนะ เอฟ ซี น้องหมาเข้าไม่ได้นะเพราะว่ามีกลอนแล้ว มีกลอนมีที่เก็บเรียบร้อยนะคะ ล็อกไว้เรียบร้อยนะคะค่ะ อ่ะ นะวันนี้เราก็ ถือว่าเพราะว่าทางนู้นมันเป็นที่ที่ที่นะเอ่อ ที่ของ เอฟ ซี เพิ่นซื้อเป็นล็อกแล้วเนาะนะคะก็ตอนแรกมันจะอยู่หลังบ้าน มันจะอยู่หลังบ้านนะคะตรงโคนต้น นะ แต่เมื่อวานนี้ลุงช่างก็พา ทีมงานผู้ชายเนาะย้ายมานะย้ายมามุมนี้ นะเพื่อที่จะ นำมาเก็บเงินเก็บทองไว้ตรงจุดตรงนี้นะคะค่ะ อ่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะวันนี้แสงแดดค่อนข้างที่จะ ออกแต่เช้าเลยนะคะวันนี้แสงแดดนะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านเสือพาไปเนาะเสือเอ้ย ถ้าไม่รีบกลับมานี่ หญ้านี่เต็มเลยนะพี่น้อง นู่นเสือ หญ้าเต็มบ้านเลยนะเสือนะ นี่ ดูนะหญ้าเนี่ยจะขึ้น นะ จะกลายเป็นป่าแล้วเนี่ยถ้าเสือไม่รีบกลับมานะกลายเป็นป่าไปแล้วนะ นี่ ดูนะฮะโอ้ดูยอดชะอม สวยงามมากเลยนะคะยอดชะอมกำลังออก ยอดนะคะ แบบโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะดู นี่ค่ะเสือถ้าเจ้าไม่รีบกลับมานะบ้านเจ้าจะเป็นป่าไปแล้วนะ <laughs> ไม่พอดีบ้านบ้านเสือจะเป็นป่าไปแล้วถ้าไม่รีบกลับมานะ เนี่ยแต่ว่าเห็นเสือไลฟ์สดขึ้นหัวข้อแล้วว่า
จะมาแล้ว
เตรียมกลับวังปู่แล้ว
เหรอ
ป้าดาจะได้ไม่เหงาแล้วมีเพื่อนบ้านมาแล้ว
เออ
เออ
ตอนนี้กำลังต้องการขอความช่วยเหลืออยู่
อืม
บอกว่ามันมันบอกว่า คุณกำลังบล็อกหน้าจอขณะไลฟ์สดค่อยก็เลยหาปุ่มกดไม่ได้
เอออ่ะนี่ค่ะ
ค่อยก็เลยหาปุ่ม ปุ่มกดไม่ได้ก็เลยบล็อกหน้าจออยู่แบบนั้นแหละ
เหรอ โอ้ นะนี่สวก็ต้องพึ่งพาคนที่มีความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านทำโทรศัพท์อะไรต่างๆนะคะ เราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของไอทีนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามคนที่เขามีความรู้เนาะ ป๊าดนี่ เสือมาเนี่ยเสือต้องจัดการแล้วนะ หลังบ้านเสือ อ๋อมะละกอก็ยัง อ่ะนะคะยังหักอยู่เหมือนเดิมต้นข้าวก็ นะเขียวก็จีนะ เอฟ ซี นู่นนะคะ เขียว อ่าหลังบ้านแอนก็โอ้โหใส่ปุ๋ยหว่านกันวันนั้นก็เขียวก็จีเลย เนาะ เขียวสดใสเลยอ่าฮะ เออพอดีมาดูที่ ใส่สมบัติ เมื่อวานลุงช่างพาทีมงาน YouTube ผู้ชาย อ่ามาทำสมบัติไว้ให้อยู่ตรงนี้ ที่เก็บสมบัตินะก็เลยมาดูต้องมาดู อืม นะ เนี่ยทำหีบสมบัติไว้
เออทำสมบัติไว้อย่างดีแล้วเมื่อคืนนี้
อืม โอ้อากาศดีมากเลยดู
ทำไว้เมื่อคืนนี้เดี๋ยว สวัสดีนะคะเอ้า ปิด
อ่ะนี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่สดใสนะคะ เอฟ ซี นะเมื่อคืนฝนก็ตกหนักเหมือนกันนะคะ ตกหนักมีน้อยก็ตื่นแล้วนะคะมีน้อยมาอาบน้ำแต่งตัวนะคะไปโรงเรียนนะคะไปเดี๋ยวเราไปเปิดร้านก่อน นะ นี่ค่ะพี่พามินน้อยนะคะมาแต่งตัวนะคะ อ่าลุงคุณพันธ์ก็ยังไม่กลับมานะคะเพราะว่าเพิ่นไปธุระนะคะ ค่ะเราก็เตรียม ใบเงินใบทองนะคะเดี๋ยวขับออกไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับผู้ช่วยด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะกี่ก็ได้ยินนะคะ แม่คำใสบอกว่าลุงจ๋านะจะขออนุญาตลุงกลับไปบ้านนะคะไปทำธุระที่บ้านนะคะวันนี้พาพ่อฟื้นไปด้วยนะคะ นะเพื่อได้ไปหาหน่อมงหน่อไม้นะคะ นู่นเราเห็นเงินเห็นทองแล้วนะคะ เอฟ ซี นู่น กองไว้มุมนู้นเลยนะคะ เมื่อกี้แสงแดดนะตอนนี้ก็ ครึ้มแล้วนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะดู นะที่นี่ก็มีตั้งหลายฤดูนะเดี๋ยวก็ฤดูฝนเดี๋ยวก็ฤดูร้อน นะคะ บางวันก็หนาวนะคะอ้าวสามฤดูเลยทีเดียวนะคะ นั่น เอ้าเขาเห่าอะไรนี่ ให้ดูโอ้ อันนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเห็ดนี่ไง เอฟ ซี โอ้เจอเห็ดแล้วพี่น้อง เฮ้ยเจอเห็ดเจอเห็ด นี่เยอะแยะเลย เอฟ ซี นี่ไง นี่ โอ้โหเรานี่หาเห็ดได้กินด้วยเหรอเนี่ย นะเดี๋ยวหาให้ป้าดา ให้ป้าดาไว้กิน พี่น้อง นี่มันยังเล็กอยู่มันยังเล็กอยู่ โอ้ย โอ้นี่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 อันนี้ใหญ่อยู่อันนี้ใหญ่ใหญ่ นี่ เอฟ ซี ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อือหือ อืม นี่ ใช้มือเขี่ยเอาเลยครับพี่น้อง มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมพี่น้องมีอีกไหม เดี๋ยวต้องหาไม้เขี่ยก่อน อันนั้นป้าดาเอาหินมากลบไว้ เขี่ยเข้าไปเขี่ยเข้าไปพี่น้อง นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วนี่ นี่ นี่ได้เห็ดแล้วพี่น้อง อือ อืมเราได้เห็ดแล้ว อ่ะกำลังขึ้นนะนี่มันกำลังเล็กๆอยู่เลย อ่ะ โอ้เนาะแปลกเนาะที่นานี่สมบูรณ์เนาะ นะ มีทั้งเห็ดเพาะมีทั้งเห็ดระโงกนะคะ โอ้ สุดยอดเลยนะทุกคน ใครว่าอยู่ที่นาไม่มีอะไรกินนะ อือหือ ยูทูบ นี่จะเป็นหมูกันทุกคนนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปดูที่อื่นสิ มีไหมมีไหมมีอีกไหมพี่น้อง มีอีกไหมเนี่ย นี่ <laughs> โอ้โหจะพอกินไหมเนี่ยพี่น้อง จะพอกินไหม อ่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ส่วนมากนะเห็ดมันก็อยู่แถวแถวบริเวณตรงนี้แหละ นะที่เราเก็บประจำนะคะก็อยู่อยู่บริเวณตรงนี้ ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อยจะพอแกงไหม นะจะพอแกงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เผื่อเดินเดินไปเจออีกทำไมเนี่ย เนาะเออ ไหนดูสูดูตรงนี้สิ มันขึ้นมาหรือยังเนาะพี่น้อง อืม อืมมันเล็กๆอยู่ นี่ มันเล็กๆอยู่เนี่ย มันยังไม่โตมันยังไม่โต เอสเอ็นเนี่ยสงสัยจะหาเห็ดไม่ได้กินแล้วเอพีเอ้ย ต้องไปหาที่ตลาดเลยพี่น้องเลยนะพี่น้อง อ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ยังดีเนาะ ได้แกงนิดเดียวเนาะนะคะแกงนิดหนึ่งก็ใส่น้ำเยอะๆแล้วกัน แล้วก็ซดน้ำเอานะพี่น้อง <laughs> นะเนาะ เอออ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ